สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าเมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายบาซ่าหกเก้าเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ็มาเล่นเกมเสียนะครับผมนะก็เป็นเกมเสียเนาะครับเนาะมาทุนสามหมื่นเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet ห้าร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ มา แปดสิบรอบยาวๆต้องไปครับผมอืมเอาอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะมาแล้วนะครับผมนะมาช้าแต่มานะ <laughs> วัดเอฟครับผมบางนี่ก็ big win ไปหนึ่งเทนะครับผมอ่ะ เปิด big win มาก่อนเลยนะครับผมนะเอาละ ติดใจเกมเสียนะครับพี่น้องเอ้ยอ่ะ สำหรับแนวนี้นะครับผมนะเกมแนว รายจ่ายน้อยๆนะครับผมอ่ะก็บางคนก็ชอบบางคนก็บ่มักนะครับเนาะแต่แล้วแต่คนมักนะครับผมนะ ส่วนตัวข่อยมันว่ามันซาดิสดีนะครับผม ถือเต็มหนาก็เต็มเคียงคูณสิบทำงานนี่เว้ยรวดแล้วนะครับผมมา <laughs> ไปกันเลยครับผมพี่น้องไงรอซองแดงแตกนะครับผมนะซองแดงคูณสิบนะครับผม อืม
Yeah.
อืมกอดอึกซะอีก <coughs>
Nice.
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิถือขวานะครับผมนะกอดอึกใส่ควายเนี่ย
Nice.
เออเอาเย่ <laughs> ถ้าดีใจเย่นะครับผมนะ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยกอดอึกใส่อีกแล้วเดี๋ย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 วที่ถือขวานะเสียหน่อยเนี่ย กำไรที่ได้มาก็ค่อยๆหายไปแล้วพี่น้องเอ้ยอืม รอซองแดงออกนะครับผมนะ มันที่ออกให้ข่อยว่าละมือนี้ก็ได้
Nice.
เงากันไปแล้วครับเนาะ แปดสิบรอบเลยเด้เนี่ย จะแปดสิบรอบแล้วนะครับผมนะ ห้าสิบรอบยังไร้วี่แววเลยนะครับมาแค่ big win อันเดียวเลยนะครับผม ยังถือว่ายังบ่เขายังบ่เขานะครับ วายดูดเน้นๆดูดรัวๆดูดเงาๆนะครับผมนะดูดจวบดูดจวบนะครับ เอา
Nice.
เรียบร้อยเรียบร้อยเออกอดเอิกใส่อีกแล้วว้ายอิหยังวะ เอาจากเทียถอลูกพี่เอ้ยออกจากเทียถอสวงแดงนะอย่าขี่ทีไหลมามามา ปล่อยร้อยองลงลงมาลดนะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนั่นกอดอึกใส่อีกแล้ว ว้ายจะแปดสิบรอบแล้วเด้พี่น้องซองยังไม่ออกเลยนะครับผมนะเงียบกริบ เออเอา <laughs> เงทุนเขาก็ไปเรื่อยๆแล้วครับผมตอนนี้เอาหายไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ อ่ะ มาใส่กันต่อครับพี่น้องเอ้ยอีกแปดสิบรอบ <laughs> แปดสิบรอบแรกมาแค่ big win อันเดียวนะครับผมนะ
Nice.
เงียบกริบ โอ้ยเอาละออกได้แล้วออกได้แล้วสวงเดียงน่ะนะที่ขี่ที่ไหลเร็ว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  โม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  <laughs> โอ้ย big วอก big win มาเลยนะครับเงียบกิ๊บ เฮ้ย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 โอ้ยมาเลยครับพี่น้องเอาละจังหวะนี้นะครับผมนะเต็มหน้าเต็มหน้าเอ้ยมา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 เต็มหน้าก็เต็มเคียงคูณสิบทำงานคูณสิบทำงานเน้นเน้นคูณสิบทำงาน เอาคูณสิบทำงานเน้นเน้นโอ้ยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบางนี้เออเก่งกระเพิ่มอ่า big เออซูเปอร์ไปหนึ่งเทียครับจะมา big win ยังไงเนาะรางวัลไงเด้ <laughs> อ่าเรียบร้อยครับผมไปกันต่อเลยนะครับผมนะ มาแล้วมาแล้วเต็มหน้าหนึ่งทีแล้วนะครับผมนะ คันใดมันก็ขึ้นหวบยังสี่แล้วนะครับผม มันเกมเสียแล้วครับเนาะ ถ้ามีอีกช็อตหนึ่งนี่บอกเลยนะครับผมนะตอกฝาโลงได้เลยนะครับผม อยากได้ก้อนท้องนะเมียเต็มหน้ามา
Nice.
โอ้ยเมื่อคืนนี่เมาพี่น้องเอ้ยที่บ่ได้ลงคลิปไปเบิ้งนะครับผมนะ น็อกครับผมกินหลายพวดน็อก <laughs> ตื่นกันมาเสียงกับเป็นแนวนี้แหละนะครับผมนะ ห่วงช่วงนี้กำลังติดกินติดเล่นติดเที่ยวนะครับผมนะ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมนะเตรียมหน้าก็เตรียมเคียงคูณสิบทำงานเอ้ยเอาแล้วไงเหลือสามช่องเท่านั้น มาอีก เอ้ยช่องเดียวช่องเดียวเน้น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 โอ้ยบ่เต็มพี่น้องเอาได้อยู่นะครับบางนี่ก็ big win ไปหนึ่งเทียนะครับสวยอืมไม่ได้จังสี่แม่อุ้ยเสียดายขาดช่องเดียวนะพี่น้องเนาะ บริษัทได้เตรียมเคียงเลยนะครับผมนะ มีได้แตกแสนนะครับผม <laughs> มันก็โอเคนะครับผมนานเกมเสียแล้วครับถ้าเบิ่งในภาพรวมๆเนาะอืมมันก็พอได้อยู่นะครับ
Nice.
บ่คือเกมง้อหน่อยนะเกมง้อหน่อยนี่ซัวสิโดดนะครับผมนะเอาเรียบร้อยนั่นกอดเอื้อกใส่เดี๋ยวเจอขวานะครับผม เออ โอ้ยขออภัยนะครับ อันนี้ก็ยังบ่หายสะอีกสะเอียนอยู่นะครับพี่น้องเอ้ย เล่นมันครบแปดสิบรอบไปแล้วเนาะได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นละนะครับผมนะ เบาๆครับผมวันว่างๆเบาๆเดินนิ่มๆเน้นๆนะครับผมนะ เด่นหนักหลายก็ไม่ดีนะครับผมเบิดดักนะครับ อืม <coughs> เอา big win ไปหนึ่งติวสำลักควัน <coughs> ขอไปทีนะครับสำลักควัน เอาเรียบร้อยโอ้ยกอดเอิกใส่อีกแล้ว ก็พอได้กำไรอยู่นะครับผมนะพอได้กระตอดกระเตียดอยู่นะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยดีนะครับผมนะก็ปั่นไปร้อยหกสิบรอบเนาะครับเนาะทุนสามหมื่นก็ได้กำไรมาสองหมื่นแปดพี่น้องพอแล้วนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวไปเจอที่ช่อง วี หนึ่ง เลยละกันนะครับผมนะได้แล้วก็ไปดีกว่าครับพี่น้องเอ้ยกับไปไป